หากคุณกำลังมองหาบ้านที่อบอุ่น เงียบสงบ และพร้อมให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เราขอแนะนำบ้านเดี่ยว 2 ชั้น บนพื้นที่ 78 ตารางวา ในโครงการบ้านฟ้ากรีนเนอรี่ ปากเกร็ด-ราชพฤกษ์ นนทบุรีค่ะ บ้านหลังนี้ เจ้าของอยู่เอง ดูแลอย่างดี ตกแต่งสวย พื้นที่ข้างบ้านกว้างขวาง เหมาะสำหรับจัดสวน เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ความร่มรื่น หรือทำมุมพักผ่อนสำหรับครอบครัวค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา
ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถงใหญ่ และ 1 ห้องเก็บของ แถมยังมีห้องขนาดเล็กอยู่ข้างๆบ้านใหญ่ ที่สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ตามต้องการ ที่สำคัญที่จอดรถถึง 2 คัน สะดวกสบายสุดๆค่ะ และพิเศษสุดๆ บ้านหลังนี้มาพร้อมเครื่องปรับอากาศ 5 เครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่น 3 เครื่อง เครื่องดูดควัน เครื่องปั๊มน้ำ แทงน้ำ และผ้าม่านทั้งหลัง เรียกได้ว่าพร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ นอกจากตัวบ้านที่สวยงามแล้ว ที่นี่ปลอดภัยหายห่วง ด้วยระบบ Double Security กล้อง CCTV และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมคลับเฮาส์ ฟิตเนส สระว่ายน้ำ และสวนสาธารณะขนาดใหญ่ ให้คุณได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ และแน่นอนทำเลดีสุดๆ ใกล้ ถนนราชพฤกษ์ ถนนกาญจนาภิเษก และ MRT สายสีม่วง เดินทางสะดวกเพียง 20 นาทีถึงศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ ใกล้แหล่งช้อปปิ้ง และห้างสรรพสินค้าอย่างเซ็นทรัลเวสเกต เพียวเพลส และตลาดสมบัติบุรี อยู่ไม่ไกลจาก อิมแพคเมืองทองธานี ศูนย์รวมอีเวนต์และคอนเสิร์ตระดับประเทศ บ้านดี ทำเลเยี่ยม บรรยากาศน่าอยู่แบบนี้ ไม่ควรพลาด ถ้าคุณกำลังมองหาบ้านที่ตอบโจทย์ทั้งการอยู่อาศัยและการลงทุน บ้านฟ้ากรีนเนอรี่ ปากเกร็ดราชพฤกษ์ คือคำตอบค่ะ สนใจติดต่อ บริษัท Good Pro Estate จำกัด โทร 0846449282 บ้านสวยๆ แบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ นะคะ รีบจับจองก่อนพลาดโอกาสค่ะ
ถ้าท่านใดสนใจอยากขอชมสถานที่หรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อเราได้ตามรายละเอียดด้านล่างคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า Good Pro Estate ยินดีให้บริการค่ะ